โยกหาจังหวะเข้าทำครับ ขวางแล้วเสียบครับนี่ครับโอ้ยดอกนี้เสียบอู้แทงยอดหน้า ทิ้งตัวครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในคลิปนี้ครับเราจะพาไปชม 5 ไฟต์มวยเขมรตุยพระเข่าภาค 2 นะครับ ที่คัดมาแบบเน้นๆเนื้อเนื้อเด็ดๆนะครับ รับประกันว่าแต่ละคู่นี้มันสากระใจแฟนๆ อย่างแน่นอน และก่อนที่จะชมทั้ง 5 คู่ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ และอย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ เมื่อ 6 เมษายน ปี 2025 หรือตรงกับปีพศ 2568 ที่กัมพูชาครับ อินทรีดำ ส.พาราษฎร์เจอกับริทธีลูคัสนักชกกัมพูชาเจ้าบ้าน ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ นี่ครับ นักชกไทยมุมน้ำเงินนะครับ เพชรบุญชอบหรือบัวขาวเล็กหรืออินทรีดำ ส.พาราษฎร์ครับ 22 ปีสูง 172 ครับ เดินหน้าจิ้มลำตัวครับนี่ครับริทธีลูคัส 26 ปีสูง 170 ครับมาเดินไล่ครับโดนเสียบครับ โดนหมัดดิครับมาโดนทั้งเข่าโดนทั้งหมัด เดินมาโดนครับริทธีลูคัสว่าไง ค่อยๆโยก ค่อยๆโยก ค่อยๆโยกเข้าไป จะต้อนเสียมไม่ไหวเว้ยแม่เหมือนจะไล่ไม่ทันครับ นี่ครับอินทรีดำเดินครับ เดินจี้ครับ นี่ต้องเดินงี้บองสาดแข้งก่อนต่อยตัดลำตัว2ดอก โยนเข่าลอยดอก มอบตัว มอบตัวเรียบร้อยครับคารวะฮ่องเต้ครับ มุดเชือกไปคุยกับกรรมการให้คะแนนครับ โอ้โห แม่ไม่น่าจะรอดครับดูครับ ดูท่านอน ดูท่านอนอ้าซ่าครับ เจ็บปวดรวดร้าวเดินก็โดน ถอยก็โดนครับ โอ้โห เรียบร้อยครับนักชกไทยชนะน็อกไปแล้ว โอ้โหนี่ครับภาพช้าครับ โยนเข่าลอยครับ แทงอัดแทงยัดไปนะครับ นี่ครับม้วนหางซี่ลูกพร้อมกับนี่ครับ อีกมุมนะครับ อีกเหลี่ยมนึงครับโอ้โหกระโดดแทงเข่าลอยครับ แม่เล่นรับอย่างเดียวอะเดินไปก็โดน ถอยไปก็โดนครับนี่ครับ สุดท้ายมุดเข้าไปคุยกับกรรมการให้คะแนนครับ บอกว่าตัวบนด้วยจานบอกตัวบนด้วย กูไม่เอาแล้ว กูยอมแล้ว กูยอมแล้วจ้านี่ครับนี่ครับโอ้โหมุดก็ไปคุยกับกรรมการให้คะแนนเลยนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ อินทรีดำ ส.พาราษฎร์ครับ เสียบเข่าเอาชนะน็อกฤทธีลูกัสแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนที่คู่ที่2ครับ คู่ที่2ครับ3พฤศจิกายนปี 2024 หรือตรงกับปีพศ 2567 ที่กัมพูชาครับเอ็กซ์ตร้าเพชรชมพู เจอกับพันกรนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านครับ คู่นี้ชกในพิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ รายการนี้ที่เขมรนะ นักชกไทยมุมน้ำเงินนะครับและก่อนที่จะดูมวยชกครับนี่ครับ น้องเข้ามาแล้วนะครับริงเกอร์ นักชกไทยน้ำเงินนะครับ เอ็กซ์ตร้าศิรักมวยไทย หรือเอ็กซ์ตร้าเพชรชมพูนะครับมุมน้ำเงินนักชกไทย สาดแข้งขวาไปครับคืนด้วยแข้งซ้ายครับพันกรนักชกกัมพูชามุมแดงนะ แม่คุยแกจะตุ้ยนุ้ยเลยนะเหมือนเด็กสมบูรณ์น่ะเหมือนเด็กสมบูรณ์น่ะดูจะอ้วนท้วนนะครับ แลกแข้งกันครับจังหวะนี้หาจังหวะเข้านะครับแม่มันไม่มีจังหวะออกอาวุธครับโดนเข่าร้อยหนึ่งดอกครับเตะสูงครับขวาสูงนี่ครับโอ้โหกระโดดฟันศอกเลยครับแม่พันกรรู้จักไหมหมูบินน่ะรู้จักไหม หาจังหวะเข้าทำอยู่ครับยิงหมัดครับ 1-2 พยายามจะแลกแข้งกันครับ ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยยิงด้วยหมัดก็โอ้ยเสียบด้วยเข่าของแล้วยังไงต่อนี่มวยเข่านะเอ็กซ่านี่มวยเข่านะแต่ต่อยางครับเอ็กซ่าถอยครับให้ทางด้านของพันกรนี่ แม่เดินเข้าหาโอ้ยเสียบด้วยเข่าเสียบด้วยเข่าเน้นๆเนื้อทั้งแข้งทั้งเข่าแม่แล้วพุงของพันกรนี่หน้าทิ่มจริงๆนะ โอ้โหดูแล้วแทงไปแล้วนี่มันนุ่มเข่าโอ้ดอกละโดนไปดอกละ ขยับสาดด้วยแข้งครับแม่เจ้าคืนเตะว่าวครับโมโหครับโมโหเสียบด้วยเข่าโดนแทงคืนเอาเรียบร้อยครับทิ้งตัวครับจบครับโอ้โหฟันยางกระเด็นฟันยางกระเด็น โอ้โหกรรมการนับครับโอ้พันกรบอกเจ็บปวดรวดร้าวไม่ต้องนับแล้วจานเอาเปมาหามเลยดีกว่าเอาเปมาหามเลยโอ้โห เรียบร้อยครับแม่พุงกันนี่ ยิ่งกลมๆครับดูทรงแล้วนี่แทงไปเนี่ยมันนุ่มเข่านะ นี่แทงก่อนด้วยนะ โดนเราคืนนี่สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งแล้วม้วนหางใส่ลูกครับเรียบร้อยแล้วครับพันกร โอ้โห อีกมุมนะโอ้โหแทงเน้นๆเลยนะ แต่ก่อนหน้านี้ก็โดนมาหลายดอกนะแล้วเอ็กซ์ต้านี่แทงเนื้อๆเลยนะโอ้โห นี่แทงก่อนครับพอโดนคืนแล้วมันทนไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับนักชกไทยนะครับเอ็กซ์ต้าเพชรชมพูครับเสียบเข่าเอาชนะน็อกทางด้านพันกรไปแบบหวานเจี๊ยบต่อกันที่คู่ที่3ครับเมื่อวันที่10ตุลาคมปี2022หรือตรงกับปีพ.ศ. 2565ที่กัมพูชาครับ นักชกไทยครับนั่นก็คือหาญ ส.ศักรินเจอกับฮิมกิมเหลียงคู่นี้ชกในพิกัด55กิโลกรัมกำหนด5ยกครับ นักชกไทยนี่หาญนะหาญนี่กางเกงเขียวนะครับกางเกงสีเหลืองนะครับหิมกิมเลียงครับเดินไล่ก่อนครับโอ้โหจังหวะนี้ครับเสียบเอาเรียบร้อยครับโอ้โหมาถึงนี่นับอย่างไวโอ้โห กระโดดเสียบเข่าครับหนึ่งดอกครับกรรมการนับเอาลุกขึ้นมาได้ครับ นี่ครับเขมรนะครับ กางเกงนี่ก็จะสีเหลืองนะนี่ภาพช้าจังหวะที่เสียบครับเสียบเสร็จแล้วกันรวบครับรวบเสร็จแล้วก็คลายครับ ไหวครับก็ยังต้องสู้ต่อนะครับทางด้านฮิมกิมเลียงโดนแข้งเบิ้ลไปครับเสียบด้วยเข่าครับฮิมกิมเลียง หานี่โดนลัดใต้ปีกโดนเด้งตีไปครับ พยายามจะแก้ครับเอาให้หลุดดิ้นให้หลุดนะครับแทงสู้ไปครับเหน็บกันไปคนละทีสองทีกรรมการว่าไงกรรมการดูทรงแล้วแม่ขืนอย่างนี้เดี๋ยวมันเหน็บยันถึงปีใหม่ อ่ะลุยกันใหม่ครับยังเดินครับฮิมกิมเลียมเสียบด้วยเข่าครับดักเสียบด้วยเข่าเน้นๆเนื้อสาดแข้งไปหนึ่งดอกถีบครับลัดใต้ปีกลัดแล้วนี่ครับแทงแบบยัดไส้ครับ ลัดใต้ปีกแล้วหาจังหวะแทงยัดไส้อยู่ครับ ฮิมกิมเลียงนี่ก็พยายามจะตีสู้ครับยังเดินครับฮิมกิมเลียงนี่ทรงกันนี่มวยเข่านะเข่าเขมรเสียบไปด้วยเข่าอีกหนึ่งดอกแม่เดินขุนเข่าไม่มีตาก็โดนเสียบสิครับเสียบไปหนึ่งดอกพยายามจะจามด้วยศอกครับ แม่หัวหลุดไปนอกเชือกครับกรรมการลากออกมาลุยกันใหม่ ฮิมกิมเลียงเดินครับหานว่าไงหานว่าไงพยายามจะตอกด้วยศอกครับโดนเสียบเรียบร้อยครับลูดแล้วครับนับที่สองมาอย่างไวครับโอ้โหนอนหงายท้องเลยครับอ่ะ บิดตัวคว่ำอีกครับเอาว่าไงขายฟันยางไหวไหมเนี่ยบอง นี่ครับภาพช้าครับพยายามจะจามด้วยศอกก่อนนะครับสำหรับทางด้านฮิมกิมเลียงครับโดนทางด้านหานครับขวางแล้วก็เสียบเข่าไปครับนี่ครับดอกนี้ครับ เสียบเข่าซ้ายไปครับโอ้โหนับที่สอง ภาพช้าอีกมุมหนึ่งครับ จังหวะนี้ แม่เสียบไปครับอ่ะ นับที่สามไม่ได้นะแพ้นะจังหวะนี้โดนเสียบอีกกันเรียบร้อยครับลูดครับเขาเรียกว่าลูดคาเข่าโอ้โหสุดท้ายคารวะฮ่องเต้ต่อด้วยท่านอนหงายท้องครับเลยครับหงายท้องปางงางโอ้โห จังหวะนะครับเสียบเน้นๆเลยนะโอ้เข่าขวาครับ ช็อตนี้ ถีบก่อนครับนี่ครับเกี่ยวปุ๊บนี่ก็โยนเข่าขวาแทงสวนนะครับเรียบร้อยครับหิมกิมเลียงครับเหรียญทองซีเกมนอนหงายท้องคาบ้านครับงานนี้ เรียบร้อยครับนักชกไทยครับหาญ ส.ศักรินครับอดีตแชมป์ช่องเจ็ดสีครับโชว์ฟอร์มเอาชนะน็อกยอดนักชกกัมพูชาเหรียญทองซีเกมอย่างหิมกิมเลียงแบบหวานเจี๊ยบเลยทีเดียว ต่อกันที่คู่ที่4ครับ30 กรกฎาคมปี 2022 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2565 ที่กัมพูชาครับ นักชกไทยนะครับเสือแบ็คทอพาน49เจอกันลองซัมนางนักชกกัมพูชาเจ้าบ้าน วันนี้ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนดนะครับ3ยกนะครับ บอกก่อนนะครับว่านี่เป็นเทปสมัยที่เสือแบ็คแกต่อยอยู่เขมรนะตอนนี้ไม่ไปแล้วนะอยู่วันแชมเปี้ยนชิพแล้วนะ นี่น้ำเงินนี่เสือแบ็คครับยิงหมัดครับ ลองซัมนางเด้งตีครับจังหวะนี้ของบนแล้วนี่ครับเหน็บเข่าต่างคนต่างเหน็บครับนี่ครับเด้งตีครับเอาเรียบร้อยครับทิ้งตัวแล้วครับเอานี่โอ้โหทิ้งตัวแบบชนิดที่เรียกว่าไม่สนประธานในพิธีเลยครับโอ้โหม้วนตัวแล้วว่าไงบองมึงไหวไหมเนี่ยโอ้โหประธานในพิธีนี่นั่งดูอยู่นะเนี่ย โอ้โห ลองว่าไงลองในคารวะฮ่องเต้ พอแล้วจบครับโอ้โห นักชกไทยนะครับ เสือแบล็คครับนี่ครับบินตีครับ2ทีครับ โอ้ทิ้งตัวเลยครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับนี่บินตีเข่าขวาทิ่มครับทิ่มดอกหลังนี่ผลักล้มอีกครับปรากฏว่าลองสำนางนี่ไม่เอาแล้วครับไม่สู้แล้วครับเรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับนั่นก็คือเสือแบล็คทอปาน49ครับบินตีเข่าครับเอาชนะน็อกลองสำนางแบบหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับพี่น้องและคู่สุดท้ายนะครับเมื่อวันที่ 13 เมษายนปี 2019 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2562 ที่กัมพูชาครับ ลิงลมปอยุทธภูมิเจอกับจันศรีนาถนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับคู่นี้ชกในพิกัด 60 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ ที่เขมรนะโอ้โหนี่กรรมการสับลุยครับ นักชกไทยนะครับลิงลมปอยุทธภูมินะครับ20 ปีนะครับสูง 180 ครับ จันศรีนาถนี่25 สูง 172 ครับก็นักชกไทยสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับกระแทกยับครับ มวยเข่าแล้วครับลิงลมจันศรีนาถโยกหาจังหวะครับเตะขาไปก่อนมาตัวสูงนี่ต้องเตะขาครับพยายามจะสาดแข้งครับลิงลม เดินจี้เดินเบียดไปครับ ยกกาดสูงเลยนะ สีหน้านี่ก็โอ้โดนเสียบโดนเสียบถอดหัวถอดหัวว่าไงจันศรีนาถว่าไงของแล้วโดนตะคุบแล้วพยายามจะสับด้วยศอกครับลัดใต้ปีกจันศรีนาถว่าไงจันศรีนาถลัดใต้ปีกครับใช้ท่าไม้ตายในกำแพงวัดครับ พยายามที่จะถอดออกมาครับลิงลมเด้งไปเหน็บไปเรื่อยครับ เด็กเหน็บไปครับเหน็บไปเรื่อยๆกรรมการเห็นว่าอย่างนี้เดี๋ยวมึงตียันเช้าโอ้โหอาลุยกันใหม่ นี่ครับลิงลมโยกหาจังหวะเข้าทำครับขวางแล้วเสียบครับนี่ครับโอ้ยดอกนี้เสียบอู้แทงยอดหน้าทิ้งตัวครับเรียบร้อยครับโอ้โห แทงตะละอู้นี่ในม้วนตัวม้วนตัวม้วนตัวเอาไงดีบองเอาไง บองเอาไงกรรมการก็นับไปเรื่อยๆครับนับไปนับไปเรื่อยๆครับดูภาพช้าครับอุ้ยแทงถึงปลายคางนี่โดนปลายคางยังมีกระจิกกระใจศอกกลับอีกนะจันศรีนาถ โอ้โห นี่ครับพอศอกกลับแล้วมันโดนไม่เต็มนี่กูทิ้งตัวดีกว่าเดี๋ยวมันเอาคืนกูหนักกว่าเดิมเรียบร้อยนะครับนักชกไทยของเราครับนั่นคือลิงลมปอยุทธภูมิครับเสียบเข่าเอาชนะนกจันศรีนาคแบบหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับพี่น้องจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ5ไฟมวยเขมรตุยเพราะเข่าภาค 2 ถูกใจประทับใจไฟไหนกันบ้างคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยส่วนคลิปหน้าจะเป็นใครนั้นต้องติดตามรับประกันว่ามวยดีๆหวานเจี๊ยบแบบนี้มีเยอะครับพี่น้อง รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ